ทูพีทำฝันเป็นจริงดึงเลดี้ปรางร่วมร้องเพลงครั้งแรก หลังจากทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาโต้งทูพีก็มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อีกหนเมื่อเขาปล่อยซิงเกิลพิเศษ ที่มาพร้อมกับเสียงหวานๆของหวานใจปรางกัณรันที่มาร้องคู่กันในเพลง Always You ยังไงก็คือเธอ ซึ่ง ทูพี เผยว่าตั้งใจแต่งให้กับปรางเป็นพิเศษเพราะอยากทำฝันของแฟนสาวให้เป็นจริงเนื่องจากปรางเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากและอยากมีเพลงเป็นของตัวเองสักครั้งในชีวิต โดยโต้ง ทูพีเล่าถึงการทำงานในเพลงนี้ว่าปรางอยากมีเพลงเป็นซิงเกิลของตัวเองมานานแล้วครับผมเลยอยากทำเพลงนี้ให้เขาเป็นเพลงที่เราสองคนจะร้องด้วยกันผมก็ไปปรึกษากับพี่ขานเรื่องทำ beat ซึ่งพี่ขานก็ produce เพลงนี้ให้เราพอเพลงเสร็จผมก็ลงมือเขียนเนื้อ พอเป็นท่อนผู้หญิงของปรางพี่ขันก็เลยแนะนำว่าเราต้องให้ผู้หญิงมาช่วยถ่ายทอดเนื้อหาตรงนี้ให้เป็นภาษาของผู้หญิงจริงๆร่วมกับท่อนที่ผมเขียน เพราะผมก็จะถนัดในแนวผู้ชายมากกว่าเราก็เลยให้พี่แอมอัจฉริยามาช่วยเขียนให้แค่ท่อนฮุกจากพี่แอมให้กลับไปวันนั้นอีกกี่ครั้งก็ยังจะเลือกรักเธอทุกครั้งไม่มีใครทั้งนั้นที่ใจฉันต้องการให้โอกาสได้คิดใหม่กี่ครั้งก็จะบอกว่ารักเธอทุกครั้ง ก็เพราะเธอนั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นยังไงก็คือเธอยังไงก็คือเธอยังไงก็คือเธอก็โดนใจเราสองคนมากครับครั้งนี้ถือเป็นการร้องเพลงจริงจังครั้งแรกของปรางซึ่งเขาร้องเพลงดีอยู่แล้วเพราะชอบร้องเพลงช่วงการอัดเสียงก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีครับ ผมตั้งใจว่าทำเพลงนี้ให้กับเขาพอดีเมื่อเดือนก่อนผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่อเมริกาก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปถ่ายทำ MV เพลงนี้ด้วยกันก็ชวนปรางไปด้วยแล้วผมก็วางแผนที่จะขอเขาแต่งงานที่นั่นด้วยอยากจะเก็บบรรยากาศโมเมนต์พิเศษไว้ในเพลงของเราสองคนด้วยครับสำหรับผู้กำกับ MV เพลงนี้เป็นการได้กลับมาทำงานร่วมกับพายเททูอีกครั้ง หลังจากที่ได้ร่วมงานกันตอนเพลงอย่าหายไปไหนอีกเลยที่ปารีสจะเข้าใจโมเมนต์ที่เราอยากถ่ายทอดมากที่สุดเพราะเพลงนี้เหมือนเป็นภาค2ของเพลงอย่าหายไปไหนอีกเลยด้วยครับ เลือกโลเคชั่นที่เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเก็บบรรยากาศในตอนกลางวันและรอบๆเมืองและในย่านไทม์สแควร์อาจจะไปไหนได้ไม่เยอะมากเพราะวันที่ถ่ายทำเป็นวันที่อากาศหนาวมาก1องศาและลมแรงมากบรรยากาศช่วงขอแต่งงานก็คือซีนสุดท้ายที่ผมตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์ปรางตอนจบงานต้องระวังเรื่องเวลาให้ทันกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินบนตึกเอทแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนิวยอร์กด้วยครับปรางเองก็เป็นการมานิวยอร์กครั้งแรกผมก็พยายามจะเก็บโมเมนต์พิเศษของเรามาใส่ในเพลงนี้ด้วยครับ